บอลค่อนข้างเยอะอยู่นะถือว่าถือว่าประมาณหนึ่งแล้วกันนะได้บอลประมาณหนึ่งแล้วเราจะเห็นได้เลยว่าการที่เราฝากบอลไปที่โยเคเลสเนี่ยมันมันเขาเขาสามารถทำทำอะไรได้นะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นจังหวะที่ที่จะทำประตูได้นะแต่เราก็เห็นว่าเขาสามารถที่จะวิ่งตะลุยขึ้นไปจ่ายบอลให้เพื่อนหรือแม้กระทั่งเล่นกับเพื่อนอยู่ตรงกลางลงมาเก็บบอลนะแล้วก็ยืนพิงกองหลังคือค่อนข้างประโยชน์เยอะและเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราต้องการนะเด็กที่โยเคเลสเนี่ยเล่นกับกองกลางตัวตัวหลักของเราเราจะเห็นได้เห็นอย่างเงี้ยการการเล่นบอลที่แบบบอลไปถึงโยเคเลสแล้วแล้วแล้วมีประโยชน์อ่ะเออคือไม่ต้องรอวิ่งสอดไปยิงอย่างเดียวคือบอลอยู่ที่เขาเนี่ยมันยังสามารถแตะเพื่อนสั้นๆเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันมันโอเคอ่ะมันสามารถทำได้นะนะกองหน้าไม่จำเป็นต้องไปยิงประตูอย่างเดียวนะ